สวัสดีครับ ส่วนผืนนี้จะเป็นผ้าพันคอของ Balenciaga นะครับผม ก็ เราก็พอซักเสร็จก็จะมาตากในที่ร่มลมโกกแบบนี้เช่นกันกับหลุยอันที่แล้วนะฮะ ผ้าพันคอผืนนี้ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรใหญ่และยาวมากนะฮะนี่เต็มราวเลย เราก็จะมาตากในที่ร่มลมกกแบบนี้เช่นกันนะฮะ เพื่อ ถ้าเกิดมันโดนแดดเนี่ยมันอาจจะเกิดการหดตัวได้ เราก็ไม่ต้องทำถึงขนาดที่จะต้องให้มันแห้งไวขนาดนั้น ต้องใจเย็นๆนะฮะทำกับพวกนี้ต้องใจเย็นๆ เพราะไม่งั้นอาจจะทำให้เสื้อผ้าหรือผ้าของลูกค้าเสียหายได้ นี่ฮะจะ ถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยฮะกล้องของเราชัดมากนะ ถ้าดูดีๆเนี่ยผ้าของลูกค้าจะปกติทุกอย่าง และมีกลิ่นหอมนะครับผม ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0831376969 นะครับ ติดต่อด่วนได้เลยที่เบอร์นี้เลยนะฮะ 0831376969 นี่ Balenciaga สวยมากครับ สียังสดใส สียังสดใสเหมือนเดิมนะครับผม Balenciaga นะฮะ นี่ของแท้ ของแท้ของไม่แท้ ดูไม่ยากครับ ถ้าอยากให้เรา <coughs> ดูให้ ดูได้ฟรีครับผม เอามาให้ดูที่ร้านได้เลยครับ ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจอยากจะดูไปซื้อของมือสองมาเอามาให้เราดูได้ครับผม